โอ้ไปยังสิบ่ฮู้ก็ฮู้เจ้ามาอยู่ได้ว่าซั่นดอก ผู้ใดมายังเบายัง ก็ผู้อันหลานๆก็อยู่ทางนอกล่ะก็ติดก้นกันนี่ล่ะน้ำพร้อมกันน้ำเหมือนล่ะผู้พาเฮ็ด เอาก็เฮ็ด
เอาเก้าอี้เอาเอาเก้าอี้มานั่งก่อน
ผู้ใดไง ในครั้งนี้ให้ได้มารับรู้รับทราบมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ให้ลูกหลานได้สัมมาเพื่อไปเป็นเทพเทวดาอยู่บนชั้น บนสวรรค์ชั้นฟ้าเมื่อเป็นเทพเทวดาแล้ว โอ้ขาวดีจังวะ
ขาวดีตัวเพิ่นสะอาดดีเนาะ ผมผมใส่จังไง
ไอ้แม่ เสียบังกล่องเดียว
ขอให้ได้ดีไกล คิดตั้งใจ ขอแม่ ใจเอาเคย สองเคยสามเคยผมยังอยู่ซะละ เออ
เดี๋ยวเราจะตื่นเต้น
ลืมเลย คอยไปใส่บนนี้แม่ เขามาตั้งสองเคยมานั่งในพญายไม่ใช่บอนเบิ่งกันนะ
เออ จับภาพไป
เออ ลูกไผ่น้อยเด้อไอ้หมอน
เป็ดตัวนี้
เลี้ยงเลี้ยง
ลูกเป็ดลูกเป็ด
เออของนี่ของนี่ของไฟน่ะก็ไอ้ซ้ำตัวนี้ เขามาตั้งสองตัวเลยสามตัวโอ้ยเบิ่งดีเลี้ยงเราดียังจะเลี้ยงเกียรติว่าจะไป ดีเราดีเราไปเลี้ยง
หน้านั่นมาไปหนไปหน้า
ไปไปบ่ไปก่อนไปก่อน
วางแผนไอ้ว่าแรกเดี๋ยวน้ำย่าง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่นบ่นี่
มาแล้วบ่
มามาแล้ว ล้านหัวกันล้านหัวกันล้านนั่น เออนั่นพ่อใหญ่นั่นเบิ่งกินว่าบึบบับไปน้อยเป็นกันบ่สามกับศูนย์ไว้หั่น โอ้ว่าเนี่ยว่าเห็นแต่ ไม่ใช่มีไม่ใช่บื้อคือบ่เห็นกันดอก
ของไม่ใช่หมอนของไม่ใช่กับป้ากันยกมือ คิดใจเออคิดใจ
สวัสดีพิทักษ์มงคล ในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณพ่อนานคุณแม่มอนแก่นคำผู้เปลี่ยนผู้เปลี่ยนยา ในช่วงนี้นะครับ ในภาคเศร้า ก็จะเป็นการ ส่งอัฐิ ของปู่ย่าผู้ที่ไว้ชนไป เพื่อจะได้ เปรียบเปลี่ยน นะครับหลังจากนั้นก็แจ้ง ไปยังเจ้าภาพเพื่อเตรียมตัว ไปรับพระคุณครัวเฮา ตื่นเด็กลูกเศร้าครับได้เหตุการณ์เหตุงานเตรียมกับเขากำนัน นะครับ เบิ่งลูกหลานหลายหลายพี่น้องเบิ่งต่อคิวให้กว่าจับฉลาก ที่บริเวณทางด้านเจ้าภาพครับตอนนี้ก็คงจะรอ ประกอบพิธีตามได้ได้เวลาได้ช่วงก็จะได้
อันตัวของอัน
เดี๋ยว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 
แม่หมอนก็ไม่ได้แบ่งให้พ่อแบ่งแบ่งแล้วแบ่งแล้ว สาธุสาธุปรารถนาให้ได้เป็นนักกีฬา จุ่มจุ่มเขา มัดก้นจะขึ้นไปเทิง ไว้อยู่กับไปไว้อยู่หมอหอดอกคนนั้น
ติดมือนะอย่าถือติดมือ
หาเนี่ยมันบ่เอา
เอ่อมีอยู่สามขั้นตอนทำความเข้าใจนะครับ ขั้นตอนแรก
ขออัญเชิญมาออกทางกาย ขอ โรคภัยปัจเจยใดใครขออัญเชิญ หมอนแก่นคำผู้ที่ล่วงลับไปแล้วขอให้จงได้รับทราบดวงวิญญาณขอให้รับทราบในการทำมหากฐิน
สามสิบก้อนเลยสาม
ทาน
ของเก่าละ
ผมว่า
ว่างว่างมองได้ข้างๆกันละ ไปเป็นไง อยู่คุณจะใส่ข้างใดก็ได้ ใส่ กินกันไว้ก็ได้ วางเลยวางเลย
เอาว่างเสร็จแล้วก็มาที่เดิม เป็นขั้นตอนสุดท้าย เอายกขึ้น ประนมมือ ครับในนามตัวแทนเจ้านำกล่าวไหว้พระรับศีลครับ
มินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาสังโฆ สังฆังนะมา มะยังพันเต วิสุงวิสุงราคณัตถายะ
สมาทานศีล วันนี้เป็นบุญใหญ่ ตั้งอกตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ ได้พิธีได้มา
บิดามารดาปู่ย่านะครับผู้ที่ได้ล่วงลับไปในงานมหากฐินในครั้งนี้ครับ นะครับซอยกันต่อ ซอยกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละงานเฮางานใหญ่ พี่น้องหลายก็ซอยกันครับเพิ่นว่าซอยซอยกระจับกันบาย เพื่อพี่น้องสิมาโฮมเพื่อลูกหลานสินอนตื่นกัน ก็ต้องรอต้อง ฮะ ผ่านเป่ามีอีกอยู่ตัว พนมมือทุกท่านพร้อมแล้ว ตั้งนะโมพร้อมๆกัน นะภัตตาหาร จตุปัจจัยไทยทาน พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้